อยากสุขภาพดีต้องเดิน หมื่นเก้าพัน นี่คือตัวเลขที่หลอกคุณมานานแล้วครับ การเดินวันละ หมื่นเก้าพัน ไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ support เลยนะครับว่าเป็นเรื่องจริงหรือควรจะทำแล้วตัวเลขนี้มาจากไหน ตัวเลขนี้นะครับมาจากการโฆษณาในปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ นะครับในประเทศญี่ปุ่นที่เขาผลิตเครื่องนับก้าวเป็นเครื่องแรกของโลกนั่นเองครับซึ่งตัวเลขนี้นะครับเป็นการตั้งเป้าให้คนญี่ปุ่นเดินมากขึ้นกว่าเดิมที่เดินอยู่ สี่พันเก้า ให้เดินมากขึ้นเป็น หมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองครับแต่ปัจจุบันนะครับนักวิจัยญี่ปุ่นได้พัฒนารูปแบบการเดินที่เรียกว่า ไอ ดับเบิลยู ที ครับ Japanese Interval Walking Training ใช้เวลาแค่ สามสิบ นาทีนะครับจะมีผลดีทั้งเรื่องหัวใจ การเผาผลาญเบาหวาน และก็กล้ามเนื้อครับซึ่งมีผลชัดเจน เทคนิคนี้ง่ายมากนะครับให้เราเดินช้า สาม นาที แล้วสลับไปเดินเร็ว สาม นาทีนะครับดังนั้น หนึ่ง รอบเนี่ยจะใช้เวลาทั้งหมด หก นาที เราทำอย่างนี้ ห้า รอบด้วยกันครับถ้าใครมีนาฬิกาจับการเต้นของหัวใจนะครับจังหวะที่เดินเร็วเนี่ยหัวใจเต้นอยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับและในช่วงที่เดินช้าๆนะครับจะเต้นอยู่ที่ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์โดยประมาณครับแต่ถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้เกณฑ์ความเหนื่อยเนี่ยเป็นตัววัดได้นะครับช่วงเดินเร็วก็ให้เหนื่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับและช่วงช้าๆเนี่ยค่อยเบาลงมาครับเพียงแค่นี้ครับผลลัพธ์ที่ได้ก็จะดีกว่าการเดิน หมื่นเก้าพัน แน่นอนครับถ้าใครฟังแล้วนะครับเอาเทคนิค ไอ ดับเบิลยู ที เนี่ยไปลองนะครับคอมเมนต์บอกผลลัพธ์กันหน่อยนะครับและอย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนที่ยังเชื่อในการเดิน หมื่นเก้าพัน อยู่นะครับ